คุณเป็นคนแบบไหนในตลาดหุ้น สวัสดีค่ะดิย่า แพฑช์นะคะ วันนี้ค่ะดิย่ามีคำถามนะคะ ที่จะมาถามตัวคุณเองว่า คุณเป็นคนแบบไหนในตลาดหุ้น ซึ่งสำหรับดิย่าแล้วนะคะดิย่าแยกคนในตลาดหุ้นออกเป็น 3 ประเภทค่ะ 1. คือนักเก็งกำไร โดยส่วนใหญ่นะคะก็จะถือไว้ในระยะสั้น ก็คืออย่างน้อย 3 เดือน 6 เดือน หรือช่วงที่มีกำไรแล้วก็จะขายหุ้นตัวนั้นออกไป เพื่อที่จะทำกำไรเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะนักเก็งกำไรเป้าหมายก็คือกำไร เมื่อไหร่ที่เขามีกำไรและพึงพอใจในกำไรนั้นแล้วนะคะ เขาก็จะขายหุ้นตัวนั้นออกไปโดยที่เขาไม่ได้มองว่ามันจะเติบโตต่อไปอีกไหม หรือว่ามันจะมีอนาคตมากแค่ไหน เพียงแค่ได้ผลกำไรที่พึงพอใจ เขาก็ยินดีที่จะขายมันออกไปแล้วค่ะ 2 ค่ะ นักเล่นหุ้น ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเล่น นั่นหมายความว่าเข้ามาเพื่อเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง รวมอยู่ด้วยในการที่จะเข้ามาในตลาดหุ้น คนบางคนที่เข้ามาเล่นหุ้นเขาไม่ได้สนใจเลยค่ะว่าเขาจะได้หรือเขาจะเสีย เขาแค่เข้ามาเพื่อเรียนรู้ตลาดหุ้น เรียนรู้หุ้น เรียนรู้ธรรมชาติของหุ้น เรียนรู้คนในตลาดหุ้น นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้สนใจเลยว่าเขาจะได้หรือจะเสีย โดยส่วนตัวนะคะดิย่ามองว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆการพนัน เพราะว่าจะเข้ามาคือเพื่อความบันเทิงอาจจะได้หรือจะเสียก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้มีผลสำหรับคนที่เขาเข้ามา บางคนเข้ามาเพื่อเล่น หวังที่จะได้กำไร แต่อาจจะไม่ได้กำไรก็ได้ เพียงแต่ธรรมชาติของคนที่เข้ามาเล่น เขาจะมีธรรมชาติของเขาแบบนั้นค่ะ 3 ค่ะ นักลงทุน นักลงทุนจะมีธรรมชาติของการลงทุนในระยะยาว จะมองเรื่องของการเติบโตของเงิน การเติบโตของพอร์ต การเติบโตของหุ้น โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่าหุ้นตัวนั้นในระยะสั้นแล้วจะขึ้นหรือลงหรือจะตกหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นตัวนั้นนะคะ โดยที่เขาเนี่ยจะมีความมั่นใจอยู่ตั้งแต่ที่เขาเลือกลงทุนในหุ้นตัวนั้นแล้วว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะสามารถเติบโตได้และสามารถทำกำไรได้ในระยะยาว หลายคนนะคะที่เป็นนักลงทุนลงทุนในหุ้นตัวหนึ่งมากกว่า 10 ปีขึ้นไปก็มี โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่าหุ้นตัวนั้นจะเจอพายุสักกี่รอบแค่ไหนก็ตาม จะเจอกี่วิกฤตก็ตาม เขาจะยังถือหุ้นตัวนั้นไว้ เพราะเขาเชื่อมั่นว่าในอนาคตแล้วหุ้นตัวนั้นจะมีการเติบโตของมันไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะว่าจาก 3 ประเภทที่ดิยาพูดมา ใน 2 ประเภทแรกเนี่ย จะต้องติดตามข่าวสาร หรือจะมีการติดตามราคาของหุ้นอยู่เสมอๆ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องไม่พลาดโอกาสที่จะทำกำไรได้ในระยะสั้น แต่สำหรับนักลงทุนในระยะยาวแล้ว เขาจะปล่อยหุ้นตัวนั้นไปแบบสบายๆ โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่ามันจะโตหรือจะตกค่ะ เพราะเขาเชื่อมั่นว่ายังไงยังไงในอนาคตแล้ว หุ้นของเขาก็จะทำให้พอร์ตของเขาโตได้ โดยธรรมชาติของมันเองค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ จากดิย่า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ